Lactasoy ลูก ชนิดจืด กล่องเล็กครับ เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
อ่า ไม่เอาเหรอ กินแล้วเหรอ
Wow.
อืม ไม่ได้เลยไหมไม่หวานครับ รสจืดครับเหมาะสำหรับเด็ก ลองชิมอีกไหม ลองชิมดูอีกสิเป็นยังไงบ้าง อ้ำอ่ะ อืม อร่อยจริง ใช้ได้เลยไหมลูก อืม กินโยเกิร์ตครับอันนี้ก็โยเกิร์ตรสธรรมชาติครับ ขวดตุ้มเปะไปแล้วครับ อืม นี่เรารีวิว Lactasoy อยู่นะลูก รีวิว Lactasoy อยู่ กิน Lactasoy ก่อน Lactasoy รสจืด
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
เออเก่งมาก
Oh no!
ยำยำยำอร่อยไหมเอออร่อยดีเออ
ตาซอยคู่ใจไม่เคยทำให้เศร้า โตมากับแลคตาซอย ทุกวันไม่เคยขาด เติมเต็มให้เต็มอิ่ม นมนี้ไม่เคยละ วัยเก่าเคยผ่านพ้นแต่รสชาติยังคงอยู่ ไม่เคยลืมความสุข ที่แลคตาซอยเคยให้ โตมากับแลคตาซอย ทุกวันไม่เคยขาด เติมเต็มให้เต็มอิ่ม นมนี้ไม่เคยละ